ทุกคนลองจินตนาการว่าถ้าคุณรถเสียอยู่ในเมืองที่รกร้าง และมีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดเนี่ย คุณจะทำยังไงครับ ใช่ครับ พวกผมแก๊งล่าท้าผีรถเสียครับ พวกผมจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เป็นเวลา สิบ วัน จากโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ถ้าพร้อมแล้ว หยิบน้ำหยิบขนม และขอเชิญทุกคนเข้าสู่ Minecraft Hardcore รอดหรือตายในแดนซอมบี้มรณะครับ
คืออาจจะมีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ ก็เลยอ่าเราอาจจะต้องเดินไปสุดทางเองนะฮะ
โอ้ นี่ขากลับที่เราจากล่าท้าผี
เออล่าท้าผีที่แบบโคตร
โอ
โอ้
น่ากลัวนะทางสองมอดเลย
้
โอ้
อืม
โอ้เหมือนเต่าเราจะมีปัญหานะครับ
เออ รถรถเต่าเราน่าจะพังแล้วนะตอนนี้
ใครเรียกรถเต่านะไอ้เหี้ย
เออกูไม่ได้
<laughs>
กูไม่ได้เรียกรถเต่ากูเรียกเต่าอะ
เอาเอามาเก็บ มาเก็บ มาเก็บของมาเก็บของเนี่ยโหแบบ
เก็บของโอ้นี่
โอเค
เผื่อแบบเส้นทาง
คือเสบียงที่เรามีอยู่ในรถนะ
โอ
เอ้อ
อืมหลังจากไปเจอผีมาแล้วทีนี้อะไรผีชีวะเหรอ
อุ้ยเราเราเรามารถพังที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว
แยกส่วนรถ
<laughs> เนี่ย มึงเอามึงมึงลื้อรถเต่าทำไมอะ
กูกูแยก กูแยกส่วนรถให้มันเป็นประโยชน์
โทษนะติดแล้วก็สโตนไปมากไปเปล่า
กูแยกให้มันเป็นประโยชน์มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเราต่อไป
รถเต่า
รถ
เนี่ย
กูก็บิวเนื้อเรื่องมา
โอ้ยตัวเดินเรื่อง เอาเฮ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนว่ายน้ำเป็น
ลงไปแล้วเหรอ
มึงผู้ร่วมผู้ร่วมกรณี
จริงๆเราลงไปตัดไม้ก็ได้นะ
อุ้ยมีเสียงมีเสียงซอมบี้โอเว่น นั่นไง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าโดนซอมบี้โดนซอมบี้กัดก็คือก็คือก็คือ ตายนะ ถ้าไม่กินแอปเปิลทอง
จริงเหรอตายเลยเหรอแบบตาย
อืม
ตายเลย
ไปเลยเหรอ
โอ้ my god
ตายเลย
โอ้ my god
อ๋อนั่นก็ครับทองแล้วแหละ
แต่มันจะมืดแล้วนะเราเราไปหาที่ปลอดภัยกันไหมขึ้นต้นไม้เปล่า
พาเธอ เธอต้าของ ไปกลับขึ้นไฮเวย์ไหม
พอโอ้ what
ขึ้นต้นไม้เอาขึ้นต้นไม้เอา
ขอบล็อกเนาะ
แป๊บนะ
ไปด้วยไปด้วย
โอเคอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
ตอนนี้ยิงได้เหรอ
ซอมบี้วิ่งเร็ว
อุ้ย
มาเร็ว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 เร็ว
โอ้ยเชียชีวัตตาบ้าตายตายช่วยกูวางบล็อกข้างหลังหน่อย
คงไม่ฉลาดถึงขั้นตอบบอลได้เลยอุ้ยอุ้ย
ได้ได้กูตีมตก
ไปข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งมา อะไรวะนั่น
ข้างหลังมึงเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนัดมันปีนมาได้
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูขุดทางกูขุดทางให้กิจขุดทางแล้วขุดทางแล้วกิจ
ใส่ชุดฮาศาสตร์
โอเคโอเคโอเคกูปีนอยู่บนสูงสุดแล้วถ้า
โคตรฮา
โอเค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 
มันไต่ขึ้นมาได้เหี้ยกูหลอนแล้วล่ะ
กูต้องการหิน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโดนอะไรวะ
เอาใครโดนใครโดนใครโดน
ข้างบนมาข้างบนมาข้างบนโอเว่น
ไหน
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
โอเคพอ
เฮ้ยเกียร์มันปีนมาได้ใช่เหรอ
ไอ้กิจ
ปีน
กิจกิจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูคิดเอง
ได้เหรอ
กิจมันมันมีตัวยิงพิษมัน
เฮีย
สัตว์เออ
มีตัวยิงพิษได้เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เราต้องทำเราต้องทำป้องกันไอ้เหี้ย
ไอ้กิจทำที่กำบังเอาบังตัวเองไว้ไอ้บ๊อบบังตัวเองไว้กิจ
โอเค ทำได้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 
โอเคโอเค
นัด
ฮะ
เอาทอสไหมต้องการทอสไหม
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงพิษใส่กูโอเว่นมึงเห็นไหมปะมึงเห็นตัวที่อยู่ตรงต้นไม้ฝั่ง
อ่ะฮะตอนนี้ เอ เอฟเคอยู่ในกล่องตัวเองนะครับผม
ฝั่งเข้าไปในป่าปะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นมันยิงพิษได้โอเว่น
พูดจริงปะเนี่ย
มันยิงพิษได้ใช่
เยอะเยอะจัด
เชี่ยโคตรเยอะอะเยอะมากอ่ะเอานี้ไป
หูเดือดจังวะ
โอเคโอเคโอเค โอ้ยระวังระวังนะระวังนะ
คืนแรกนะเนี่ย
เออ
เออนี่คือแรก
คืนแรกเหรอ ได้แล้วขึ้นมา กิดมาทางนี้กิดลงมากิดเร็ว
กิดกิดไปก่อนให้กิดไปก่อนกูโดนเล็งอยู่ให้กิดไปก่อนให้กิดไปก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน จุดลงไหน
กิดมานี่กิดลงตรงนี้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 
อึ๊บ
ลงมา
วิ่งอ่ะ
โอเคขึ้นไป
โอเค
ไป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 นัดมา
ไปไหนต่อ
มาทางนี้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 
โอเว่นโอเว่นดูตัวยิงพิษให้หน่อยตอนนี้มันอยู่ไหน
เออไม่ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไปเลยกิดรีบไปกิดไปหรือกิดกิดรีบไปหาไป
ลบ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 
ไปไปไปกิดรีบไปดิ
ยา
เออ
มาเลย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 พร้อมพร้อมพร้อมโดดโดดขึ้นมานะ
เฮ้ยในที่สุดพวกผมก็ปลอดภัยฮะคืนนี้พวกผมจึงตั้งแคมป์พักแรมอยู่บนสะพานนี้ทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าเลยครับ
มัน
ก็
เช้าแล้วดิเช้า
คือ
เรียกว่า
แล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วดิเนี่ย
กูไม่รู้ว่ามันต้องเช้าขนาดไหนถึงถึงพวกมันจะอ่อนแอลงงั้นเราไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้ปะไม่มี
ปะปะปะ
ไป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 
ใครอยู่บนสะพานแล้ว
เราจะไปเราจะไปเสาร์นี้กันไหม
ลองลองไปดูก็ได้นะเผื่อมีของที่เราสามารถใช้ได้เว้ย
เยี่ยมมาก
มันคือเสาอะไรอ่ะ
โอ้โห อันนี้ทางขึ้นเหรอเนี่ย
อึ๊บขึ้นได้ปะ
ได้
ฮึบโอ้โหทางขึ้น
อย่าล่วงเนอะ โอเคทุกคน น่าจะใกล้ถึงแล้ว อย่าบอกนะ เฮ้ย ทุกคนมันมีกล่องมันมีกล่องเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย โอ้โห เท่มากทุกคน
อ่าให้กิจถือแล้วกันโอเคปะ
โอ้ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอากินเลือดเหลือเลือดเดียวแล้ว
ไม่ไม่ไม่กิจฟัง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 กิจ
อ่า
ตอนนี้กิจต้องการปืนที่สุดมากกว่าพวกกู
เดี๋ยวกูค่อยไปหาอันใหม่ก็ได้
ข้างหลังหลังใต้หลัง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 
กูแทงกูแทงกูแทง
ไหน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 
เข้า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 
อ่าไอ้เนี่ย
อืมมาดิ
เฮ้ยโดนตีป่ะน่ะ
อืม
โอ้ย
หุย
โอเค
ปุ้ยกูโดนใครตีกูโดนยิงไอ้สัตว์กูโดนยิง
ใครตี
เฮ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะอยากไปว่ะ โอ้โห ข้างบนมีอะไรด้วยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องใช้คีย์การ์ด มีคีย์การ์ดป่ะ เฮ้ย ปืนในที่สุด
ได้ยินไหม
ได้ยิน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 
โอ้ยเฮียมันถือดาบเหล็กว่ะหนีมัน
เฮ้ย เดี๋ยวพวกกูจะเดินเข้าไปทางนี้มาด้วยกันเร็วโอ้ย มีหัว
อุ้ยตัวอะไรนั่นน่ะ
skin สวยซะด้วยนะพี่ชายนะ
อุ้ยเหล็กข้างบนอ่ะมึงเห็นปะน่ะ
กูว่าข้าง
มึง
เดี๋ยวเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเดินไปเถอะปะ
โอ้ my god แล้วมันแบบพร้อมพุ่งลงมา
อยากรีบไปหาหาที่พักอยากรีบไปหาที่พักคืนนี้
ได้ได้ได้ ได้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 ไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราผ่านไอ้นี่มาได้ไงเนี่ย
โอเว่นโอเว่นโอเว่นผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่ง
เฮ้ยผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่งอ่า
อยู่ไหนตัว
แทง
อย่าเพิ่งยิงนะปะ
ไหนตัวไหน
กูแทงกูแทง
ตายแทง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  เหมือนจะไม่เอากูนะใคร
โอ้ยเชี่ย
โอเค
ดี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 กิดกิดกิด
ยิงเนี่ย โหเสียงดังนะน่ะกิด
กูอีกเลย
กิดเรียกผีกิดเรียกผีมา
โอ้ย
อย่า
เอาแย่ชิบหายละ
พยายามอย่าใช้ปืนเยอะอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน
หรือจะนอนตรงนี้เลย
อ่าไม่ได้
เตียงเราอยู่กันครบอยู่
ไม่ได้
โอ
ละ
้
ตามจริงเรานอนนี้ก็ได้ปะ นั่นแหละ
เออ
นอนก่อนไหม
เออนอนเลย
ข้าม
แล้วพรุ่ง
เออ
วัน
นี้เช้าค่อยไปก่อนเลย
เนี่ยนอนนอนได้นอนดินอนดิ
อ่ะนอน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 
โอเค
เพื่อนเราไปกันเถอะปะกิด
มา
กิดเราไปกันเถอะปะ ข้างหน้าคือทางออกยังอ่ะ
น่าจะใช่นะเห็นแสงอ่ะ
ข้างหน้าคือทางออกยัง
ไม่ใช่วะเอ้ย
เฮ้ยทางออก
ใช่ใช่อุ้ยมี
ทางออกแล้ว
มีอะไรรออยู่ด้วย
อะไรอ่ะ
ข้างหน้าเป็นแสงลำดวน
เหมือนเป็น ตึกขนาดใหญ่
เฮ้ยตึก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 เมืองเมือง
เฮ้ยสำรวจดิสำรวจดิสำรวจสำรวจสำรวจ
ตึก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 
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็น
<laughs> ไม่ยังไม่ใช่ไม่ใช
เอ่อยังไม่ใช่นะฮะทุกคนนะฮะ
่
เออ
ขึ้นเขาไหม
ขึ้นขึ้นเข่าไหมเออ
มึงอย่าลืมนะว่าเรา
ได้ของกินเลี้ยว
เราต้องรีบเราต้องหาแอปเปิลทองสักสักอันนะเว้ย
โอ้แต่แถวนี้ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีอะไรเลย เรากลับไปไฮเวย์เราไหม
เราจะกลับไปตรงไหนสะพานแรกเหรอ
เออกลับไปสะพานแรกกันไป
เนี่ยก็เดินตรงมันเนี้ยเนี่ยเดินเดินตรงทางเนี้ยเจอเลย
ไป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  อาจจะเร็วกว่าก็ได้
ใช่เร็วกว่า
หึ
เจอแล้วเหรอ มาทดสอบไม้
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอ้าชิบหายละ
เอ้า
โดนกัดปะเนี่ย
ชิบหายกิจตามที่เห็นครับทุกคน กิจติดเชื้อครับผม วิธีรักษาก็คือการหาแอปเปิลทอง และถ้าพวกผมไม่สามารถรักษากิจได้ทันภายใน ยี่สิบ นาที กิจจะไม่ได้ร่วมเดินทางกับพวกเราอีกต่อไปแล้วครับ ทางเดียวที่จะหวังพึ่งได้คือสิ่งปลูกสร้างที่คล้ายๆกับร้านอาหารข้างๆสะพานหลังนี้ หวังว่าที่นี่จะมีแอปเปิลสักลูกให้ผมนะครับ
เฮ้ยมันใช่ร้านอาหารเหรอเนี่ย
เช็ดเคไม่ไม่น่าแล้วว่ะ
ร้านอาหารแบบใดวะ
ที่ไหนวะเนี่ย
มีมีกล่องปะกูถือปืนไว้อยู่ โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูตกใจหมด
เชี่ยกูตู่
ทำไมตาเขียววะเนี่ย
กินเร็วขึ้นมาขึ้นมา phase เท่าไหร่ละอ่ากดกด
โอเคโอเคโอเค
E กด E ดูดิ phase phase เท่าไหร่
phase สามแล้วอีกสี่นาทีห้านาทีอ่ะเอา
อ่ามันมีถึงมันมีถึง phase สี่อ่ะรีบรีบ phase สี่ phase ห้ารีบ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 หน่อย
มามา
กูกำลังคิดอยู่ว่าอันนี้มันคือต้น dark oak เหรอ
Dark Oak
เฮ้ยแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
แอปเปิลเหรอเฮ้ย
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ไปได้แล้ว
เฮ้ย
มึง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 ระหว่างนี้แหละขุดลงไปเลยหาทางขุดเลยมันมันมันตามใครใครที่ยังไม่โดนตามหาหาหาจุดดิ
มึงเดี๋ยวกูไป
มันตามกูมันตามกูมันตามกู
โอ้
มันตามตายตามตายเยอะมาก
ไอ้กิจกิจมา
โอเครอดแล้ว
กินลง
กูชุบกูชุบกูชุบ
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไปพวกมึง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 ไป
กิจซัดได้ซัดเลยกิจยิงได้ยิงเลย
มันเป็นแบบเป็นคนด้วยอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปเอาก็เอาปืนไปเดี๋ยวกิดล่วงแน่นี่นี่ปืนอยู่นี่เอาเลยเอาเลยเอาไปเลย
ช่วยตายช่วยตายยิงช่วยตายยิงช่วยตาย ไหน
รับไป
โอเค
โอ้ย
ทำหน้าที่แทนกิจไปด้วย
โอ้ยไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
มึงเราสามารถรอดจากตรงนี้ไปได้ไหมไม่งั้นกูจะลงไปข้างล่างแล้วนะ
ตายตายตายกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ไปไปเลยไปเลยไปเลย กิจกิจมึงลุก
ได้
รอนะ
ขึ้นมาก่อนมึงลุก
ทางแล้ว
เอาสินัดไหม
ขึ้นมาก่อน
ได้ทางได้ทางไป Nether ได้ทางลงมาข้างล่างแล้วตามมาตามทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคโอเคโอเค ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ทางนี้ทางนี้ลงได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทางกูอย่า
ไอ้กิจไปก่อนกิจไปก่อนกิจไปก่อน
ไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูลงแล้ว
โอเว่น
ลงอีก
โอเว่นพยายามเลยกูดูกูดูกิจให้พยายามเลยพยายามเลย
กิดกี่กิดกี่วิตาย
แปดสิบ
โอ้เวลาโคตรเร็วเลยเฮ้ยทองโอเว่นโอเว่นแต่ไม่มีเหล็กไม่มีเหล็ก
เอาหายไปเลย
ทองไม่มีเหล็กอะดิ
โอเคโอเคโอเคกิจกู
เออ
นัดได้แล้ว
ยืมมึง
เออ
เร็ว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 กูยื้อกิจ
โอเคยี่สี่
ได้แล้ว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 
อยู่กูยื้อกิจอยู่ กูตบหน้าไอ้กิจอยู่โอเว่นเร็วเร็ว
เอ้ย โอเค
กิจอย่า
โอ้
เผา
หลับ
ไม่หลับโอ้ไม่หลับโอ้ไม่หลับ
อยู่เผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่นัดเอาเอาทองมาเผานั้ด
โอ
ทองทองทองไม่ได้อยู่กับกูกูไม่มีทอง กูไม่มีเลย
มึงมีทอง ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
นัด
ฮะ
กิดบอกแล้วสิบกว่าวิใช่ไหม นัดถอยไป
ลาก่อนหนุ่มๆขอโทษนะครับ
กิจ ไม่ เต่าทำไมอะ
ติดจากต้นสโตนไปมากไปเปล่า ลงไปแล้วเหรอ
มือผู้ร่วมผู้ร่วมกรณี
เฮ้ยนัดมันปีนมาได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูขุดทางกูขุดทางให้กิจ
ตอบไหม
เอ้าเฮ้ย
อุ้ยเอ้า
เอ้า พวกผมพยายามหาของขุดเหล็ก ฟาร์มชุด คราฟกระสุนให้เยอะที่สุด และอยู่รอดที่ถึงวันที่สิบให้ได้ เพื่อกิจที่จากเราไปแล้วครับทุกคน นี่ไงจะใช้อย่างคุ้มค่า
โอ้ยเต็มเลย ใครยิงเนี่ยมึงไม่กูอย่าลืมสิ
เริ่มอ่ะ
ตอนมืด
เผื่อได้
ขอบคุณ
อยู่ด้วย
กระสุนด้วย
มาก
ตอนมืดอยู่ด้วย
ทำไมเสียงมันดังจังอะ มึงได้ยินเหมือนกูปะ
เออ
ได้ยินเหมือน
เหมือน
เฮ้ยเสียงเสียง
กูปะ
มันมี
อะไรวะ
มันเสียงอะไรอะ อันนี้ตกใจจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกอะเนี่ย
ไอ้เหี้ยจริงๆเออกูก็
เฮ้ย
เลยไม่ได้ไม่ได้ตาย
เฮ้ยเสียง แต่ตอนเนี้ยไอเสียงเท้าหนัก
กูได้ทำไมกูได้ยินเสียงลาวาวะ
เสียงอะไรอะ
ๆไอเสียงเท้าหนักๆนั่นคืออะไรวะ
อะไรอะ
มึงมึงเห็นอะไรอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้ที่กูกลัวไอเสียงเท้าใหญ่ๆนั่นจริงนะเนี่ย
กลัวจริงกลัวจริงบอสผีกูไม่
มันอยู่เขา
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
กลัวนะ
ระวังด้วย
เสียวอยู่
กูถือปืน ถ้าจะออกก็ออกเลยมึง กินข้าวพร้อมแล้วออกไปเลย
เฮ้ยเชี่ย
ระวังระวังระวัง
เชี่ยเชี่ยเชี่ยถอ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 ย
ถอยมาถอย
เชี่ยมันกูติดกูติดกูติด
กูติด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 เหมือนกันกูติดเหมือนกัน
กูยังกูยังกูยัง
ลงมาลงมา
ลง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 
ขโมยเยอะมาก
มึง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไหน
อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันมันลงมาได้เองหรือเราขุดวะ
มันลงมาเอง
ฮะ
มันลงมาเอง
ไม่มึงก่อนจะตกใจเราเราขึ้นเราขึ้นเราขึ้นไหมเราขึ้นไหม
เสียงอะไรเนี่ย
เราขึ้นไปตรงสะพานไหม ช่างเสียงมันก่อนแล้วมันทำอะไรไม่ได้เว้ย
ขึ้นไปนะขึ้น ขึ้นยังไงดี
ขุดขึ้นขุดขึ้น
เผื่อเจอทางที่ดีกว่านี้เดี๋ยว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  ขุดขึ้นอย่างนี้น่าจะดีกว่าว่ะ เอ้า เอ้า เอ้าเพื่อนกูไปไหนหมดอ่ะ โอเว่นไต ไอ้ไปไม่รอเลยเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล
กูได้ยินเสียง
ฮัลโหล อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเคกูทางกูทางมามามา
เราเรามีน้ำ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 มี
มาได้เลยมาได้เลยมา
ฮะฮะ
น้ำ มองมองข้างบนมองข้างบน
มึงไม่ติดไม่ติดเชื้อใช่ไหม
โอเค
ไม่ติดไม่ติดไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ดีดีดีโอ้
เพราะว่าตอนนี้ไม่ไม่
โอ้
ไม่เหลือเอาเลย
กูกลัวกูกลัว
กูกลัวแบบกลัว
มึงเช้าพอดีเช้าพอดี
ไอ้เหี้ยน่ากลัวกับมอสผีอีก
กูกลัวมากเลยกูอยู่คนเดียวแล้วกูได้ยินเสียงแบบตึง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 ไอ้
มึง
โอ้โห
เหี้ย
มึงมึงทัดหันมาดิ มึงรู้ไหมว่ามอสผีที่เราเล่นกันไปคลิปที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวนะมอสนี้
ฮะ
โคตรน่ากลัวเลยไอ้เสียงไอ้เสียงเท้าใหญ่ๆนั่นน่ะ
เออมันคือตัวอะไรอ่ะ
เหี้ย
มันหลอนแบบเชี่ย
ไอ้เหี้ย feeling ตอนอยู่คนเดียวมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ตามมาตามมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคไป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 
รีบรีบกลับไปรีบกลับไป
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะไอ้เชี่ยน่ากลัวมากอ่ะ
เออเหี้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แบบไม่คิดว่าจะได้ยินคำว่าน่ากลัวจากพวกมึงนะ
แล้วมันมีเพลงอ่ะมันมันมีเพลงแบบอะไรไม่รู้บิ้วกูอ่ะ อื
ไปเซิร์ฟพวกมึงอ่ะ
ม อืม
เอาไป
ครับ มีถังน้ำไหมดิเว้น
เฮ้ย
อะไรวะ
บ้าน
เฮ้ย
ไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไตรีบขึ้นอันนี้ก่อนเดี๋ยวพวกกูไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวกูไปบ้านก่อน
โอเคขอยืมถังน้ำหน่อย
เอาไป
ถังน้ำไม่มีน้ำโอเคขอบคุณครับ
ปะปะปะ
นะไปบ้านกัน
ปะ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ยเหมือนเหมือนเราจะอยู่ได้อะเนี่ยคืนนี้
เอ้ยอ๋อ
โอ้ย
อ๋อกูตกใจกันนะ
โอ้
โอ้กูตายเหี้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นหน้าเจ้าหญิงโฟเซนเลยสัตว์
กู let it go อ่ะแมส let it go
<laughs> โอ้โหโคตรลึก
โอ้กูไปอย่างไกลอ่ะ
มึงมึงกูไม่มีน้ำ
ฮะ
อ้าช่วยด้วย
ยังไม่
เย
บ้าน้เฮ้ยกูว่าเราอยู่ได้จริงๆเราอยู่ได้จริงๆคืนเนี้ย
เนี่ยเราพักกันที่นี่ได้นะ โอ้
มึงเลิกขัดกูนี้
โอ้ยเฮ้ยกูจมกูจมช่วยด้วยเฮล
เออโอ้กูโตตายตายหมดสามคน
กูจม
แม่งบ้านเป็นกับดักไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
ตายยัง
โอ้ยไอ้เหี้ยบ้านนี้แม่งเกาะป้องกันโคตรดี
ไอ้เหี้ยเราอยู่ที่นี่แหละจริงเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห
เข้ามาจ้ะ
ตรงนี้มีหมู
ไหนไหนไหน
นัดจัดเลย เอามัน
อ่ะ อ่ะ นี่ไงเอามันเออเก็บเลยเพื่อน
เออเฮ้ยทางทางยาวไฮเวย์
อ๋อ ไฮเวย์ ชิโคตรเท่เลยว่ะมึงเดินธรรมดานี่เดินธรรมดาเดินธรรมดาไม่ต้องวิ่งไง ขอช็อตหน่อยขอช็อตหน่อย
เพื่อความปลอดภัย พวกผมจึงตัดสินใจเดินทางบนสะพาน จนกระทั่งถึงรุ่งสางของเช้าวันที่เก้า
วันที่เก้าวันที่เก้า
เก้าแล้วทุกคน
ไอเป็นคนเก่งนะลูก
เฮ้ยกูจะเสนออย่างหนึ่ง
อ่า
เราไปทำบ้านในอุโมงค์ไหม feel แบบค่ายกักกันอะไรเงี้ย
อะดีปะ
ข้างหน้าเนี่ย ไปเคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อนรีบเคลียร์รีบเคลียร์แล้วไปอยู่เดินกันไป
อาจจะดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ ผมก็คิดเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ แต่ผมไม่อาจรู้ตัวเลยว่ากำลังมีภัยอันตรายคลืบคลานเข้ามาหาพวกผมอยู่
มึงแล้ววาร์ปอ่ะ
เฮ้ย ซอมบี้ horde
เฮ้ยมันลงมาอีกแล้วกูชักกระสุนอยู่
ถอยว่ะ
กูชักกระสุนอยู่
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว
ทางนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ข้างหลังได้
มึงกูติดกูติดมึง
ขึ้นมาตรงนี้
ไม่เราแย่แล้ว
รีบก่อนรีบก่อนคิดมันลงมาจากข้างบนอ่ะเนี่ย ไปอยู่ที่โล่งไปอยู่ที่โล่งไปอยู่ที่โล่งออกมา
ใช่มันมัน โอ้ยโอ้ย
ออกมาไปอยู่ที่โล่งเร็ว
โอ้โห
อาหารโอ้โห ตามกูมา ตามกูมาอาจจะมึนๆหน่อยกูกูอาจจะมึนๆอยู่แต่ตามกูมา
โอเค
หุยไอเชี่ยข้างล่าง
ชิดเค
ไปไปไอ้เหี้ยมันจะลงไปทำไมวะ
เฮ้ยต้องมาช่วยไตนะอย่างเงี้ย
โอ้ my god
โอ้ยมันเล็งกูอยู่มันเล็งกูอยู่
กูมึนหัวอยู่กูทำอะไรไม่ได้
มึงช่วยไตได้เว้ยเพื่อน อยู่ไหนเป็นไงเป็นไงบ้างตรงนั้นเป็นไงบ้าง กูยืนไม่ได้แล้วโอเว่น ลาก่อนทุกคน หวังว่าเพื่อนๆของเรานั้นจะ สามารถอยู่รอดต่อไปได้มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยมามามา มานี่เดี๋ยวนี้มามาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด โชคดีเพื่อนๆรักตัวเองว่ะ ลาก่อน